สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับ อี พี สอง นี่เสร็จไปแล้วกอหนึ่ง แต่ยังขนไม่เสร็จครับนี่เหลือกอนี้ แล้วก็
นี่ไปไปไปเจอเมียเลย
ต้นไม้ตัวนี้ครับ ก็ต้องเคลียร์ทางรถก่อน เราจะเอาไปหมักหมักไว้ให้มันเน่าแล้วเป็นปุ๋ยครับ เราจะไม่เผา เพราะว่าเผาไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะเผาไม่ได้ ถ้าให้เผาได้นี่สบายมากเลย วันนี้ถ้าเผานี่อบตมาเดี๋ยวนี้เลยครับ เสียตังค์เลย ก็เลยเอาไปหมักหมักไว้ก็ประมาณปีสองปีก็เน่าแล้ว แต่ก่อนที่ที่บ้านบึงเกียนนี่ของป๊ายันนี่ปลูกอะไรไม่ขึ้นนะ พอได้พวกเศษไม้เศษอะไรไปเน่าปีสองปีนี่ต้นไม้เริ่มงอกแล้ว เริ่มปลูกอะไรขึ้นแล้ว แต่ถ้าเหมือนประเทศนอกนี่เขามีเครื่องบดนะเขาจับยัดยัดใส่บด สับเลย แต่ของไทยเรานี่เขาไม่ให้ครับ ขออนุญาตซื้อเครื่องสับไม่ได้ ต้องคนมีตังค์ครับถึงจะซื้อได้ เพราะว่ามันเป็นเครื่องทำลายล้างอย่างสูง <laughs> แต่ก็ไม่รู้นะเป็นเพราะอะไร ส่วนงานนี้นี่เสียบอมรับจบครับ นี่พร้อมเจ้าร็อกร้อยเก้าห้าของเรา <laughs> แรงนะครับแรงได้ใจจริงๆ นี่อีกแล้วนี่อึ่งเผานี่จะเอาไปต้มไหมนี่ ปอด พูดถึงอึ่งไม่ได้เลย นี่ ฮะ ให้เสียบอมมีถุงไหม เอานั่นออกนี่ ไม่มีถุงป่ะ
ไม่มี
อ่ะเดี๋ยว เสียบอมตัก เอาไปตัก รถเราขนได้แถวบ้านนอกครับอ่าเต็มเต็มรถเที่ยวแล้วไป อ่า พอเลย อ่ะเดี๋ยวป๊ายันจะไปขับเจ้ารก อ่าก็ ฝากกดติดตามนะครับนี่